นายห้างประจักษ์ชัยครับ ผู้ PR ผู้เก็บภาพ
โอเคครับผม
แหม
ขอบคุณครับผม
สุดยอดจริง ๆ เลย
ครับ
เอาฟอร์จูเนอร์ไปด้วยใช่ไหม
ครับผม
อาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับ
คุณหนุ่ยเก็บกล้องยังครับ
ไปครับ เราจะย้ายกองกันแล้วครับ ทุกคนครับ ทุกคนเราจะย้ายกองกันแล้วนะครับ เราจะย้ายไปกองกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ ผม
ถ้าใครขับฟอร์จูเนอร์ไปตัวใครความบอก
สู้ๆนะครับผม
ตรง
นักแสดงของเรานักแสดงของเรานะครับ
เอเชิดเมียห่ลวงเอเชิด
นี ทั้งสามคนนะครับ อันนี้คือกิ๊กครับกิ๊ก นี่ มองกล้องนู้นมองกล้องนู้น
คือเนาะคือเนาะ
คืออยู่บ่ คืออยู่บ่
กูอะไรนะกูปีชาใช่ไหมเจ๊
ครูปีชาบ้าหรือเปล่าจะบ้าเหรอ เกินไปหัวหน้า
เนื้อปีเขาไม่ทานนี่เท่ากับเกิด
นึกว่าอะไรนะมึงโดนแน่มึงโดนด่าแน่
เมียหลวงเนี่ยต้องแบบ